สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนพบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันมื้อนี้มีตัวเลขมาฝากมาตอนจ้ามื้อนี้มือเฮงมือปังมือดังมือรวยเด้อค่ะวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก พามาขอตัวเลขอยู่ต้นโพวัดป่าจ้า เพิ่นบอกว่าอยู่นี่สุดยอดเลยจ้ะก็เลยจัดขันหาผลหมากรากไม้น้ำเปล่ามาถวายจ้ะ ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเบิ่งไปนำกันว่าใดตัวใดเด้อพี่น้องมีตัวเลขโผล่เห็นชัดๆเลยค่ะ โผล่มาให้เห็นชัดๆจังๆเลยค่ะเอาเห็นเลขตัวใดเม่นมาแต่คลิปแต่แต่ว่าทุกคนเห็นเป็นเลขตัวเดียวกันเบิดจ้ะ ขอบคุณเนาะค่ะสำหรับคลิปเนาะค่ะเป็นคลิปของนายหลีเศรษฐีนาคราชที่นำมาแบ่งปันในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนขอบคุณหลายๆจ้าเอาบ่เว้าหลายใหญ่ไปพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศโดยรวมเนาะค่ะว่าเพิ่นขอพี่เลขได้ตัวใดเนี่ยไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยจ้า
เลขธูป ไอ้เลขต้นโพครับศาลต้นโพศักดิ์สิทธิ์นะพี่น้องเนาะ จะเป็นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดครับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดกับ ห้าเก้านะพี่น้องเนาะ ห้าเก้าครับแล้วก็นี่ครับ ที่ใต้ซ่องนี่ก่อนนะ จะเป็นห้าเจ็ดเก้านะพี่น้องเนาะ ประจำงวดวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะพี่น้องเนาะแต่ว่าไอ้ตัวที่ว่า จุดขอเพิ่นบ่ขึ้นครับ ไอ้ที่ว่าจุดขอเพิ่นบ่ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้ที่ว่าจุดขออยู่นี่ครับบ่ขึ้นเนาะพี่น้องก็บ่เพิ่นคงสิว่า ให้ชัดคักแล้วครับเพิ่นว่าให้ชัดคักแล้วก็บ่มีความจำเป็นต้อง ต้องให้ซุนี้เนาะเพราะว่าเพิ่นเห็นให้ชัดๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเออเกิดว่าพี่น้อง เอฟ ซี คนใดเห็นหมายเลขก็เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภประจำวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะพี่น้องเด้อ เอา รวยๆปังๆกันสู่ผู้สุขคนครับ
ตามนั้นเด้อจ้าสำหรับตัวเลขที่เพิ่นขอเพิ่นได้คือ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าห้าห้าเก้า ค่ะเห็นคือกันเบิดจ้ะเห็นเป็นตัวเดียวกัน กะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องสำหรับแนวทางวัดป่าจ้ะเพิ่นไปขออยู่ต้นโพเด้อพี่น้องจ้าให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี พิจารณาจบซ้อมจ้ะมาคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปหรือผู้ใดเห็นเป็นตัวใดค่ะที่สาบนาวงกลมให้แดงๆนี่ค่ะกะลองพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องจ้าย้ำเด้อค่ะแนวทางจ้า ในงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเฮงปังน้ำกันสู่คู่สู่คุณเงินไหลกองทองไหลเข่าค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ
ยะถาวะลิวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะชิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามะนิโช ติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ